แล้วทำไมนายวันนอร์ซึ่งเป็นชาวยะลาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยของจังหวัดยะลาอำนาจล้นแผ่นดินคุมตำรวจทุกคน ทำไมไม่ฉวยโอกาสตอนเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยสะสางคดีนี้ให้มันชัดเจน เอาคนทำผิดมาลงโทษทำไมไม่ทำทำไมไม่กู้ศักดิ์ศรีของชาวจังหวัดยะลาทำไมไม่ทำนายวันนอร์พอคุณไม่ทำ คนเขาก็สงสัยว่าคุณเป็นคนวางแผน ลอบปลงพระชนม์ในหลวงรัชกาลที่เก้า หรือเปล่า คนเขาสงสัย คนที่รักในหลวงคนที่รักสถาบัน คนยะลารักเยอะ เมื่อนายวันนอร์ไม่ทำเขาก็สงสัย แล้วยิ่งคุณไปสร้างบ้านยังกะวัง มันก็ถอดรหัสได้ไหมนายวันนอร์ว่าในใจคุณ มีปมหรือคิดอะไรอยู่ แล้วการที่คุณตะเกียกตะกายสร้างพรรคการเมืองขึ้นมาการสร้างพรรคการเมืองของประเทศไทยมันสร้างไม่ยากหรอกครับทุกท่านแต่มันยากที่จะทำอย่างไรให้พรรคการเมืองได้รับ ได้มีสสที่ได้รับเลือกตั้งเข้าไปในสภาต่างหาก มันต้องใช้เงินมหาศาล มันต้องใช้ อิทธิพล ใช้เครือข่าย ในภาวะที่พรรคการเมืองแต่ละพรรคมันแข่งมันแย่งกัน เพราะการที่ใครคนหนึ่งจะตั้งพรรคการเมือง แล้วมีสสเกือบสิบคนเนี่ยคนไทยรู้ดีว่าต้องใช้เงินมหาศาลเท่าไหร่ต้องมีอิทธิพลขนาดไหน ต้องมีแรงสนับสนุนขนาดไหนไม่ต้องดูใครหรอกครับ ดูพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินสิครับสมัยที่ปฏิวัติทักษิณมีฐานะเป็นรัฐาธิปัตย์อำนาจล้นฟ้าพอจบสมัยนั้นตั้งพรรคการเมืองชื่อพรรคมาตุภูมิ ทำไมถึงได้สสแค่คนเดียว เห็นไหมครับว่ามันไม่ง่าย มันไม่ง่าย สุเทพเทือกสุบรรณนำมวลมหาประชาชนไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ คนสนับสนุนเป็นล้านเป็นสิบล้าน ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาไม่รู้ชื่อพรรคอะไรยาวเหยียด ก็ได้สสแค่ห้าหกคน พอๆกับพรรคเพื่อชาติถ้าจะไม่ผิดก็ห้าหกคนยังน้อยกว่าพรรคของวันนอร์ ขนาดสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยคนสนับสนุนเต็มบ้านเต็มเมืองเป่านกหวีดปรี๊ดกันไป เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการตั้งพรรคการเมืองมันไม่ง่าย ตั้งพรรคไม่ง่าย หรือบางคนอาจจะว่าไม่ยากแต่การที่ให้ได้สสเข้าในสภาเนี่ยมันไม่ง่าย เงินต้องใช้เท่าไหร่ วันนอร์สามารถเปิดพรรคประชาชาติ แล้วมีสสเข้าไปนั่งในสภาแปดคน ท่านผู้ชมคิดดูว่าใช้เงินมากมายมหาศาลขนาดไหน